สวัสดีครับผมนายภานุวัฒน์ ทองเนื้อเก้ารหัสศึกษา 68200322ครับ เรียนอยู่วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้จะมาทำการชุดติดค้างนะครับ Circle Tool นะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิด SolidWorks นะครับ จากนั้นกด Point Place ครับ กดด้านล่างครับ เลือกลายครับ สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนครับ ลากออกมาครับ มันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับจากนั้นให้กดออกก่อนนะครับ ก็กด คอนโซลค้างไว้นะครับ เลือก Vertical ครับ แล้วก็ For Position ครับ จากนั้น Smart Dimension ครับ เราใช้ที่ 40 นะครับ 40 จากนั้นกด Circle ปกติครับ ลากจากจุดนี้มายังนี้นะครับ จุดนี้มายังจุดนี้ครับ ก็จุดไปยังจุดนี้ครับ จากนั้นเราใช้เป็น นี่ก่อนครับสักครู่นะครับ กด Circle นะครับ ลากจากจุดนี้มายังจุดนี้นะครับ จากนั้นใช้เป็น วงกลม3จุดนะครับ ลากจากจุดนี้ ลากจากจุดนี้ จุดนี้นะครับ ผม
จบการนำเสนอ ที่เราจะทำจากอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเส้น perimeter circle แบบนี้ครับ และหลังจากนั้นให้เราทำ
จากนั้นทำวงข้างในกันนะครับ จากด้านนี้ ด้านนี้และ ด้านนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาทำวงด้านนอกกันนะครับ
Circle perimeter circle เหมือนเดิมนะครับโดยการที่เราจะทำจากนี้นะครับ
ไปทำจาก จุดนี้นะ นี้มายังจุดนี้นะครับและมายัง นี้ครับ ใช้ฟังก์ชัน Diameter Circle นะครับ กดจากจุดนี้ ไปยังจุดนี้นะครับ จากนั้นก็มายังจุดนี้ครับ เอาไปครับมันกดไม่โดนครับ แล้วก็จุดด้านล่าง นี่เป็นอันเสร็จนะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ